สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านสองสามสี่บารมีบอนมีบอนสีที่สวยมาแบ่งปันจะพี่ๆค่าจะส่งหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทเนาะแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดจ้ามาจ้ะมาพี่บอนสวยๆมาพร้อมกับฝนที่กำลังจะตกฟ้าร้องหึงหึงมาแล้วจ้ะฟ้าร้องครึ่งครึ่งมาแล้วนะ มาเริ่มกันที่เก้าทับจะบีเก้าทับหน้าสวยกระถางหกนิ้วสามร้อยบาทหน้าทองสวยๆจ้ะหน้าแดงทองสวยๆเก้าทับเก้าทับ เก้าทับใหญ่จ้ะเก้าทับใหญ่อ่ะ สามร้อยบาทจ้ะพี่นี่หน้าสวยๆเลยเก้าทับใหญ่หลอดใหม่มาแล้วจ้ะตัวนี้สามร้อยเช่นกันจ้ะกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วเก้าทับใหญ่หน้าสวยนี่ใบนี้ฮาฟครึ่งฮาฟครึ่ง นี่ใบนี้ก็เปิดหน้าทองสวยจ้ะ แล้วก็ หน้านี้ สวยเข้มดุดันเก้าทับใหญ่สามร้อยเช่นกันจ้ะพี่ใบเท่าฝ่ามือนะใบเท่าฝ่ามือนี่ต้นใหญ่ ด่างสวยมากด่างสวยมากกระถางหกนิ้วจ้ะสามร้อยบาทเก้าทับนี่ แล้วก็ต้นนี้ชอบหน้าไหนก็จัดต้นนั้นจ้ะชอบหน้าไหนจัดต้นนั้นขึ้นให้ดูหลายๆต้นอ่า ขึ้นให้ขึ้นให้เขาเรียกว่าอะไรขึ้นให้เผื่อเลือกเผื่อเลือกอ่ะชอบต้นไหนเลือกต้นนั้นจ้ะนี่เก้าทับ ใหญ่ๆสามร้อยจ้ะกระถางหกนิ้วกว่าจะได้ฟอร์มนี้หน้านี้นะพี่ ไม้อ่าอายุ ห้าถึงหกเดือนห้าถึงหกเดือน ถ้าถ้าเริ่มเลี้ยงนับตั้งแต่เล็กๆเลยนะก้นกระถางเลยพี่ อันนี้ฟอร์มไม้ห้าถึงหกเดือนเก้าทับสามร้อยใหญ่มากจ้ะด้านนี้ไม้ใหม่ก็หน่อยเม็ดชมพูสวยด่างขาวเหลือง อ่าแรกเกิดด่างขาวตอนนี้โตเต็มวัยและเข้าสู่วัยสรุ่นตั้งแม่ ด่างเหลืองแบบนี้จ้ะ เพชรอุดมทรัพย์เพชรอุดมทรัพย์กระถางหกนิ้วจ้ะพี่กระถางหกนิ้วต้นใหญ่ หน้าสวยสามร้อยบาทจ้ะเพชรอุดมทรัพย์เนาะหน้าสวยๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหมใบใหม่ใบที่มือผมจับเลยจ้ะพี่มุมนี้เลยใบใหม่ เปิดเหลืองจ้ะตัดกับเม็ดชมพูสวยๆเพชรอุดมทรัพย์ สามร้อยบาทกระถางหกนิ้วจ้ากระถางหกนิ้วหลวงปู่สิทธิ์ ยาวใหญ่ <laughs> ต้นใหญ่ต้นใหญ่เนี่ยด่างขึ้นใบสวยๆหลวงปู่สิทธิ์จ้ะ หลวงปู่สิทธิ์ ต้นใหญ่มากสองร้อยบาทจ้ะหลวงปู่สิทธิ์เนาะนี่ใบล่าสุดใบนี้ หลวงปู่สิทธิ์ สองร้อยบาทกระถางหกต้นใหญ่เช่นกันด้านนี้เดตตินี่เดตตินี่ หน้าชมพูหวานสวยใบใหม่เปิด เหลืองทองจ้ะเดตตินี่สามร้อยบาทจ้ะ กระถางห้าจ้ากระถางห้าเดตตินี่เดตตินี่ ไม้ใหม่หน้าชมพู เหลืองทองสวยจ้ะพี่ใบใหม่เปิดเหลืองมาเลยสามร้อยบาทเดตตินี่แจ่ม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  อ่ะ ด้านนี้มีปูหินจ้ะปูหินกระถางห้านิ้วตัวนี้ ปูหินปูหิน นี่ตับพระเกจิให้มีปูหินเนาะมีใบกลมๆห่อแบบนี้สองร้อยบาทจ้ะกระถางห้านิ้วปูหินปูหิน ปูหินสองร้อยอ่ะทอฝันทอฝันหน้าหวานๆแบบนี้จ้ะกระถางหกนิ้วองค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝันนี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้นะจ๊ะพี่ใบนี้เลยใบใหม่ล่าสุดนี่ป้ายสวยแจ่มจึ้ง ต้นใหญ่หกนิ้วกระถางหกนิ้วสองร้อยบาทองค์หญิงทอฝันจ้ะ ใหญ่ๆป้ายสวยๆแจ่มๆ อ่าด้านนี้ลูกไม้ชมพูทองจ้ะลูกไม้ผ่านะจ๊ะพี่เป็นลูกไม้ผ่านะเหลือต้นสุดท้ายของสวนแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ทั้งมีดหามาน่าจะได้ประมาณสักห้าต้นนะพี่เหลือต้นสุดท้ายแล้วต้นนี้นี่รอดใหม่มาแล้ว อันนี้ใบแบ่งหน่อยผมเด็ดทิ้งมี อ่าช้ำน้ำช้ำน้ำช้ำน้ำผมเลยรูดๆออกมาเลยแบ่งแบบนี้จ้ะใบล่างใบล่างเนาะนี่ใบบนด่างเปิดทองลูกไม้ผ่าชมพูทองกระถางห้าจ้ะสี่ร้อยบาท ต้นสุดท้ายจ้ะพี่ลูกไม้นะ ผ่าลูกไม้ผ่าชมพู ด่างชมพูทองสวยๆสี่ร้อย แจ่มๆจ้ะ ถัดมาด้านนี้เป็นเทวาสุวรรณ หมดแล้วมั้งเนี่ยเหลือตรงนี้วางอยู่ต้นเดียวเทวาสุวรรณนี่ใบใหม่ ด่างเหลืองสวยมาเชียวนี่ด่างขาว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 จ้ะพี่เนาะใบใหม่ไซส์ใหญ่จ้ะพี่ต้นโต ต้นโตเข้าสู่ต้นโตเต็มวัยด่างเหลืองเปิดสวยเลยสามร้อยบาทจ้ะเทวาสุวรรณ กระถางห้านิ้วกระถางห้านิ้ว ต้นโตใบเท่าฝ่ามือนะจ๊ะพี่นี่เห็นไหมมือสอดได้เลย ใบใหญ่ต้นใหญ่ เทวาสุวรรณสามร้อย ด้านนี้สีเลิกงาม เริ่มกัดเม็ดสีแจ่มๆมาแล้วจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่สีเลิกงามเนาะ สีเลิกงามความสวยแจ่มความป้ายเหลืองของเขา ความเม็ดสีมาแล้วแบบนี้จ้ะนี่สีเลิกงามเจ็ดร้อยบาทจ้า สีเลิกงามไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นะจ๊ะไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เลยกระถาง ห้าจุดห้า นี่เม็ดสีมาแล้วเหลืองๆสวยๆแบบนี้จ้ะ สะดือแดงเม็ดแดง นี่ทรงใบ สวย สวยมากสีเลิกงามนี่ไม้สวยอมตะบอกเลยเป็นไม้ใหม่ที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยยิ่งเปิดใบใหม่มายิ่งได้ลุ้นทุกวันนะจ๊ะพี่สีเลิกงามเนาะ นี่เม็ดมาแล้วเจ็ดร้อยบาททุกต้นจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสีเลิกงามสวยๆแจ่มๆแบบนี้จ้ะพี่แบบนี้จ้ะนี่เจ็ดร้อยบาท กระถาง ห้าจุดห้า ลงอัพลง สิบห้า ยี่สิบเลยเลยพี่ไม้ไซส์ใหญ่ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ ห้าจุดห้า นี่คือ กระถกระถางเล็กจิ๋วไปเลยนะกระถางเล็กจิ๋วไปเลยจ้ะพี่นี่เม็ดสีเริ่มมาแล้วสีเลิกงามแล้วจ้ะ เจ็ดร้อยบาทสวยๆแจ่มแจ่มกันทุกต้นเลย นี่ต้นนี้ก็สวย สีเลิกงาม แบ่งไซส์ใหญ่ๆแม่พันธุ์ไปเลยจ้ะด้านนี้ นี่ใบกลมด่างสวยเม็ดขาวแดง เพชรตาแมวจ้ะพี่ใบผมบอกเลยต้องสองฝ่ามือมือเดียวนี่ยังมิดต้องสองมือสอดใบใหญ่มากต้นนี้กระถางแปดนิ้วนะจ๊ะ กระถางแปดนิ้วจ้ะพี่กระถางแปดนิ้วเพชรตาแมวเจ็ดร้อยบาท กระถางแปดเบิ่มๆแบบนี้เลยแพ็คไปแบบนี้เลยจ้ะไปทั้งกระถางแปดนี่เลย <laughs> หรือถ้าพี่ไม่พอใจกระถางนี้พี่ไปถึงอัพได้เพราะใบน้องต้นน้องใหญ่มากเลยนะพี่นี่ต้นเดียวนะผมวางให้ดูเต็มถาดเลย เต็มถาดเลย เจ็ดร้อยบาทเพชรตาแมวจ้ะเพชรตาแมว นี่ไม้แรน่าเก็บอีกต้นนะจ๊ะไม้แรน่าเก็บอีกต้นใบนี้ใบที่มือแตะใบใหม่ล่าสุด นี่กระดูกเข้มสวยเม็ดสวยด่างดีดี สวยมากเพชรตาแมวกระถางแปดนิ้วเจ็ดร้อยจ้า ด้านนี้มณีล้อมเพชร สวยเด็ดตลอดกาลจัดไปจ้ะพี่สี่ร้อยห้าสิบมณีล้อมเพชรอันนี้กระถางหกเลย กระถางหกนิ้วนี่หน้าสวยๆฟอร์มใหญ่ๆ นี่เทียบจากฝ่ามือได้เลยจ้ะมือผมก็ไม่เล็กนะพี่ <laughs> มือผมไม่เล็กนะแต่ต้นไม้นี่ใหญ่กว่าต้นไม้นี่ใหญ่กว่านี่ หกนิ้วหกนิ้วกระถางหกนิ้วมณีล้อมเพชรสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบแล้วก็มีต้นนี้อีกต้นหนึ่งนี่มณีล้อมเพชรเช่นกันจ้ะ อันนี้ใบใหม่เปิดส้มเลยส้มสวยเลย มณีล้อมเพชรสี่ร้อยห้าสิบเช่นกันจ้ะพี่ นี่สี่ร้อยห้าสิบเช่นกันมณีล้อมเพชร สวยเด็ดตลอดกาลเลยถ้ามีแบบว่าวางไว้สัก แม่ตู้หนึ่งนี้นะพี่นะผมอยากทำอย่างนั้นพี่แต่ว่าเดี๋ยว ขอขยายพื้นที่จ้ะเดี๋ยวจะลงเพิ่มอีก สิบสี่ตู้ ก็คือทำอีกล็อกหนึ่งได้สิบสี่ตู้เนาะสิบสี่ตู้ สิบสี่ตู้ก็จะฟอร์มแบบสมมติว่าดาราล้วนๆต้นหนึ่งอย่างเงี้ยพี่มณีล้อมเพชรทั้งตู้ต้นหนึ่งสีเลิกงามทั้งตู้ต้นหนึ่งเนี่ยเปิดมาเดี๋ยวพี่ๆรอชมเลยจ้ะเปิดคลิปมานี่เอาให้อลังการแบบให้มามอง ก็เผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายท่านเผื่อใครอยากมีแบบว่ามีบอนเนาะแบบว่าทั้งตู้อย่างเงี้ยหนึ่งชนิดตู้หนึ่งไปเลยเปิดมานี่คือแบบสวยพรึบไปเลยอย่างเงี้ยเออนี่แหละ แรงบันดาลใจของผมก็มีอย่างนั้นเช่นกันจ้ะเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ชมจ้ะตอนนี้ขอให้หมดฝนสักหน่อยนะพี่ ยังยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ <laughs> ฝนตกทุกวันอะด้านนี้เมืองนครชุมเมืองนครชุมเมืองนครชุมใหญ่จ้ะ เมืองนครชุม ต้นนี้ สามร้อยห้าสิบจ้ะพี่กระถาง ห้านิ้วห้านิ้วสามร้อยห้าสิบเมืองนครชุมป้ายสวยแจ่มแจ่มแบบนี้จ้ะ เมืองนครชุมสามร้อยห้าสิบบาท นี่ใบเท่าฝ่ามือเช่นกันไซส์ใหญ่แม่พันธุ์จ้ะเมืองนครชุม อันนี้ก็จะเป็นสีเลิกงามนะจ๊ะนี่ด้านสีเลิกงาม เจ็ดร้อยหน้าสวยๆกันเลยสีเลิกงามจ้ะด้านนี้รัตนลุ่งโลดจ้ะพี่ลุ่งโลดเนาะน่าจะเป็นหน้าชมพูแบบนี้เป็นไม้ผ่าแผงจากรัตนรุ่งเรือง ก็มีชื่อใหม่เป็นรัตนรุ่งโลดนะจ๊ะนี่ แล้วก็ใบนี้ใบนี้เปิดออกทองนะออกออกออกเหลืองออกเหลืองส้มทองแบบนี้จ้ะพี่หลอดใหม่มาแล้วรัตนะ รัตนรุ่งโลดรุ่งโลดอ่ะเอาตอนนี้สองร้อยห้าสิบจ้ะสองร้อยห้าสิบกระถาง ห้านิ้ว รัตนรุ่งโรจน์รัตนรุ่งโรจน์ นี่ สองร้อยห้าสิบไปเลยจ้ะพี่สองร้อยห้าสิบไปเลยด้านนี้ สีการนะจ๊ะพิเศษเฮ้สีกาญจนาภิเษกเจนสองหน้าหวานน้ำตาลชิดซ้ายแบบนี้จ้ะพี่สี่ร้อยห้าสิบหลอดใหม่แจ่มโบ๊ะมากนี่เลยเห็นไหมเขียวชมพูมาเลยจ้ะ สีกาญจนาภิเษกกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่ ชมพูสวยแสบตาพี่บอกเลยผมบอกเลยพี่ ต้นในกล้องขนาดนี้ต้นจริงสวยแซ่บสีแสบตายิ่งกว่าสีกาญจนาภิเษกจากสี่ร้อยห้าสิบ นี่ใส่หวานใส่หวานยิ่งโตยิ่งสวยจากไม้ต้นนี้อ่ะด้านนี้เจ้าขุนใหญ่ๆกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว นี่ด่างชมพูอมส้มแบบนี้ใช่ไหมด่างชมพูอมส้มเนาะแบบละมุนละมุนแบบนี้ เจ้าขุนสามร้อยห้าสิบจ้ะหกนิ้วกระถางหกนิ้ว สามร้อยห้าสิบเจ้าขุนเจ้าขุนสวยแจ่มแจ่มสวยปังๆ นี่แล้วก็ต้นนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะจ๊ะ เจ้าขุนเจ้าขุนสามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบ นี่ ฟอร์มใหญ่ๆกระถางหกล้นๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยหรือใคร อ่าอยากได้แบบด่างเยอะๆต้นนี้จ้ะพี่ ปลูกมาพร้อมกันปลูกพร้อมกัน นี่ สามร้อยห้าสิบเช่นกันจ้ะพี่สามร้อยห้าสิบเช่นกันเจ้าขุนเจ้าขุน นี่หน้าด่างชมพูเหลือง ชมพูอมเหลืองขาวเหลืองนะพี่สวยๆเลยเม็ดขาว สามร้อยห้าสิบเจ้าขุนจ้ะเจ้าขุน สวยแจ่มแหลมๆเลย มาสีเลิกงามทางด้านนี้ แจ่มอีกแล้วตัวนี้ก็แจ่มจ้ะพี่เจ็ดร้อยจ้าสีเลิกงามเลือกเลยเลยจ้ะชอบต้นไหนรักต้นไหนเลือกเลย เจ็ดร้อยเลยไปเลยจ้ะ ป้ายเหลืองสวยๆเม็ดสีแจ่มๆเม็ดสีแจ่มๆแบบนี้สีเลิกงาม นี่ เม็ดสีมาตอนโตนะไม่เล็กๆเล็กๆเขาจะมาแบบนี้นะในสีเลิกงามนะนี่สีเลิกงามเขาจะป้าย แบบนี้ขาวเหลืองแบบนี้มาเล็กๆตอนโต ตอนโตจะมีเม็ดสีเริ่มมาแบบนี้จ้ะสีเลิกงามเนาะยิ่งโตยิ่งสวยเป็นไม้ที่ยิ่งโตยิ่งสวย คือถ้าเม็ดแดงเต็มใบเมื่อไหร่นี่คือแบบโอ้โห ผมบอกเลย ว้าวุ่นกันเลยทีเนี้ย สวยสวยว้าวุ่นเลย บอกเลยเจ็ดร้อยห้าเอ้ยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาทจ้ะสีเลิกงามเนาะ นี่กระถางห้าจุดห้าไซส์ใหญ่ สวยสวยจ้าสวยสวยจ้า นี่ อันนี้ก็เป็น เพชรอุดมทรัพย์อีกต้นหนึ่งไซส์ใหญ่จะพี่สามร้อยกระถาง อ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้วเพชรอุดมทรัพย์ อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะไม้ใหม่สวยๆ กระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วหลอดใหม่มาแล้วจ้ะหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้ว นี่ เพชรอุดมทรัพย์หกนิ้วนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นเก้าทับ เก้าทับเก้าทับสามร้อยนะพี่กระถางหกนิ้วเนาะเก้าทับ นี่หน้าสวยๆแบบนี้ เก้าทับเก้าทับ หน้าเข้มสวยๆแบบนี้จ้ะหน้าเข้มสวยๆแบบนี้ อ่าเทอ๋อมีตรงนี้ต้นหนึ่งเทวาสุวรรณจ้ะพี่เทวาสุวรรณเนาะ เทวาสุวรรณ สามร้อยนะจ๊ะสามร้อย คนละต้นกับอ่าเมื่อต้นคลิปต้นคลิปอยู่ ตรงมุมนู้นอ่ะอันนี้อีกต้นหนึ่งเทวาสุวรรณน่าจะหมดรุ่นแล้วจ้ะพี่หมดรุ่นแล้วเทวาสุวรรณหมดรุ่นเช่นกัน รอผ่าอีกนานสามร้อยบาทจ้ะใบนี้เป็นใหม่ล่าสุด นี่เม็ดชมพูแดงแจ่มมากนะพี่แล้ว เปิดด่างเหลืองมาแล้วจ้ะ ด่างเหลืองเทวาสุวรรณสามร้อยกระถาง หกนิ้วจ้ากระถางหกนิ้วเนาะกระถางหกนิ้วอ่ะด้านนี้วังพิกุลวังพิกุล ต้นนี้นี่ เปิดด่างมาแล้วสวยๆตอนโตสวยมากใครอยากเห็น อ่าต้นแม่ ตอนนี้จอไม่รู้อยู่ไหนจ้ะพี่แต่ถ่ายไว้ก่อนผ่าต้นแม่เขาเนาะหน้าสวยมากชื่อว่าวังพิกุลนะจ๊ะสามร้อยบาทใครอยากดูต้นแม่ทักไลน์จากศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวน้องก้อย อ่าส่งรูปให้ดูเนาะเดี๋ยวน้องก้อยส่งรูปให้ดูวังพิกุล สวยมากรับประกันเลยพี่รับประกันเลยรับประกันเลย นี่อยากนำเสนอไม้ต้นนี้สวยมากวังพิกุลเดี๋ยวชมแม่ก่อนได้ทักขาน้องก้อยนี่ วังพิกุลสวยมากนี่เปิดด่างแบบนี้เลยจ้ะ ขึ้นไม่เขียวไม่แดงเปิดด่างแบบนี้ยิ่งโตยิ่งเข้มยิ่งสวยจ้ะพี่ สามร้อยบาทวังพิกุลเนาะทักไลน์ดูต้นแม่ได้เลย สนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับพี่ฝากเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกด ติดตามให้ด้วยสองสามสี่บารมีบอลเนาะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆจะได้มีอัปเดตกันไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาแวะชมรับฟังก็ยังดีจ้ะเข้ามาฟังผมขี้โม้ก็ยังดี เออ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะพี่สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้าฟ้าฝนมืดมาแล้วจ้ะมืดมาแล้วเดี๋ยวขอตัวก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า